วันนี้ก็เป็นอีกหมายหมุดหนึ่งที่จะแสดงออกว่าเราแทรกความแตกต่างของคู่แข่งนะฮะโดยที่นำเสนอรุ่น พี จี วัน นะครับ Everyday Playful ในคอนเซ็ปต์ในวันนี้นะฮะ ยามาฮ่าก็สู้เต็มที่นะสินค้าตรงนี้มี segment ที่ชัดเจน แล้วเราเชื่อว่าสินค้านี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ
สาม สอง หนึ่ง ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาท โอ้
สวัสดีครับ KSL RidingSkill ครับ วันนี้เรามาอยู่ในงานเปิดตัวรถจักรยานยนต์ Yamaha รุ่นใหม่ จะว่ารุ่นใหม่ไหม เรียกว่าเป็นการอัปเดตโมเดลแล้วกัน เป็นปี สองพันยี่สิบห้า ของ Yamaha พี จี วัน นะครับ ซึ่งครั้งนี้อัปเดตอัปเกรดกันมาในเรื่องของสเปคบางอย่างเพื่อความสอดคล้องของข้อกฎหมายนะ แล้วก็ตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งานที่ ซึ่งรายละเอียดของการเปลี่ยนแปลงอาจจะไม่เยอะแยะมากมายนะครับ แต่ว่าได้ประโยชน์กับผู้ขับขี่แน่นอนนะครับ เรามาดู detail ของ Yamaha พี จี วัน ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะครับ ก็เท่าที่ได้รับการแจ้งมาจุดใหญ่เลยน่าจะเป็นในส่วนของระบบเบรกครับ เบรกหน้านะ ตรงนี้นะครับ การเบรกก็ยังเหมือนเดิมอยู่ แต่ว่าส่วนที่ได้รับการเปลี่ยนแปลงคือชุดล้อหน้ากับ ตรงนี้ เดี๋ยวผมให้ดูชัดๆนะครับ เขามีการติดตั้งระบบเบรกที่ มี เอ บี เอส ก็คือระบบป้องกันล้อล็อกตายมาให้เรียบร้อยนะครับ วงล้อยังเป็น สิบหก นิ้วเหมือนเดิม ดุมเนี่ยต้องเปลี่ยนเพราะว่า เขามีการเปลี่ยนจานดิสเบรกให้มี diameter มากกว่าเดิม ยี่สิบห้า มิลลิเมตรนะครับ เพื่อที่จะมีพื้นที่ให้สำหรับการติดตั้งโรเตอร์ของดิสเบรกตัวนี้นะครับ แล้วก็มีการใส่ฝาครอบ ฉะนั้นความเปลี่ยนแปลงที่ตามมาก็คือจะต้องมีการเปลี่ยนดุมล้อ และเปลี่ยนตัวกระบอกโช้คติดตั้งตัวป้องกันเซ็นเซอร์นะครับ อันนี้ทำให้ part number มันกลายเป็นคนละเบอร์กันนะ ไซส์เดิมนะครับ แต่ว่า part number เพื่อการติดตั้งเนี่ยจะแตกต่างกัน ซึ่งประสิทธิภาพของ เอ บี เอส เป็นไงเดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังอีกทีหนึ่งนะ อีกอย่างหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ ไม่ต้องไปไหนเลย ก็คือในส่วนของยางนะครับ จากรหัสเดิม จี พี ยี่สิบสอง นะครับ จะเป็น จี พี ยี่สิบสอง เอส นะครับ มันต่างกันยังไงนะครับ ต่างกันตรงที่ ขนาดความกว้าง ของหน้ายางเนี่ยเท่าเดิมนะครับ แต่ว่าส่วนต่างก็คือตัวบล็อกเนี่ยบล็อกดอกยางเนี่ยมันจะ กว้างขึ้น หรือว่าดอกยางมันเม็ดใหญ่ขึ้นนั่นแหละนะครับ อันนี้เขาก็ให้เหตุผลว่าเพื่อความสามารถในการยึดเกาะบนทางดำได้มากกว่าเดิม ตรงกับคอนเซปต์นะ เขาต้องการให้ พี จี วัน เนี่ยเป็นรถที่ใช้แบบ City Life ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ไปขี่ออฟโรดซะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ซึ่งก็จะเป็นเบอร์เดิมเบอร์เดียวกันทั้งหน้าและหลัง แล้วก็ยังเป็นล้อขนาด สิบหก นิ้วนะครับ รหัสของเขาจะเปลี่ยนเป็นจาก จี พี ยี่สิบสอง นะครับ เป็น จี พี ยี่สิบสอง เอส นะครับ ตรงนี้นะครับ ซึ่ง เอ บี เอส เนี่ยมันมีการติดตั้งเข้ามาแล้ว มันก็จะต้องมีตัว control ใช่ไหม มันทำให้ ต้องมีการ redesign ในส่วนของไฟลิงด้านหน้านิดหน่อยนะครับ ตัวกล่อง control เอ บี เอส จะอยู่ตรงนี้นะครับ การเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆ จุดหนึ่งก็คือเรื่องของมิเตอร์นะครับ จากแบบอนาล็อกดั้งเดิมนะ ที่มันจะมีส่วนขยายด้านข้างนะ ตอนนี้จะดูโล่งตานิดนึง เพราะว่ามันเป็นทรงกลมนะครับ เป็นบล็อกกลมๆเลยนะ ก็จะมีเรื่องของการแสดงข้อมูลที่มากขึ้นละเอียดขึ้น แต่ว่าจะต้องควบคุมด้วยปุ่ม ด้านข้างนี้นะครับ เลือกฟังก์ชันการแสดงผลจากปุ่มด้านข้าง เป็นจอแบบพื้นหลังสีดำตัวหนังสือขาวนะครับ แล้วก็เห็นบอกว่ามีการปรับมุมในการวางเนี่ยให้มันให้มันชันขึ้นเพื่อที่จะได้สังเกตเห็นง่าย เพราะว่าถ้าเป็นจอที่ พื้นหลังดำเนี่ยมันอาจจะยากนิดนึงในเรื่องของการสู้แสง เดี๋ยวเรื่องของการใช้งานจริงเป็นยังไง เดี๋ยวเรามารีวิวกันอีกทีนึง อีกส่วนหนึ่งที่เป็นข้อมูลเชิงลึกนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นจุดของการ ตรวจสอบการทำงานของระบบหัวฉีดและระบบไฟฟ้าของรถนะครับ ซึ่งจะซ่อนอยู่ตรงนี้มันจะเป็นปลั๊กสีแดงนะครับ ซ่อนอยู่ด้านในนี่คือสามารถที่จะ เสียบปลั๊กทีเดียว สามารถตรวจสอบระบบได้ทั้งคันนะครับ จะแตกต่างจากเวอร์ชั่นเก่าที่จะต้องแยกหน่วยในการตรวจสอบนะครับ อันนี้ก็เพิ่มความสะดวกสบายในการซ่อมบำรุงให้กับช่าง แล้วก็ประหยัดเวลาในการเข้าศูนย์บริการให้กับเจ้าของด้วยครับ มาได้เวลาไปลองขี่กันแล้ว เรียบร้อยครับในเรื่องของการทดลองขับขี่ครับก็ชุ่มฉ่ำคิดซะว่ามันเป็นสภาพที่เราได้ทดสอบรถจริงๆ เพราะว่า พี จี วัน จริงๆ Yamaha วาง position ของเขาเอาไว้ให้เป็นรถ city สัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เอาไปขี่สันทนาการนอกถนนบ้างอะไรบ้างสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าด้วยองค์ประกอบแหละผมคิดว่าเขาไปได้เหนือกว่านั้นนะครับ เมื่อกี้ลงไปขี่นะครับก็จะมีในส่วนของออฟโรดออกไปก่อนนิดๆนะครับได้ลองระบบ เอ บี เอส นะครับซึ่งเป็น เอ บี เอส ที่ผมบอกว่า ใช้งานง่ายรู้สึกมั่นใจรู้สึกปลอดภัยนะครับส่วนหนึ่งผมคิดว่ามันมาจาก การที่เขาใช้ยางหน้าที่มันมีขนาดใหญ่เนี่ยถึงเส้นรอบวงมันจะเป็น สิบหก นิ้วนะแต่หน้ากว้างของเขาเนี่ยมันทำให้รู้สึกว่าเป็นยางที่มีหน้ากว้างหน้าสัมผัสมันเยอะหน้าสัมผัสดอกยางเยอะขึ้นนะครับมันทำให้การเซของรถเนี่ยไม่มีให้รู้สึกเลยครับ กด เอ บี เอส โอ้โหแจ๋วนี่ดูดิดูดิหน้าไม่เบี้ยวอ่ะเราสามารถที่จะกดเบรกหน้าได้แบบเต็มเต็มนะครับเข้าไปโดยที่รถยังคงทรงตัวได้ดีและระบบเบรกทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับในขณะที่เบรกหลังการตอบสนองยังดีและที่ผมชอบมากใน พี จี วัน ตั้งแต่เวอร์ชันแรกก็คือในส่วนของ balance ของตัวรถระบบการสะเทือนที่เขาทำให้การขับขี่รถคันนี้ให้ความรู้สึกในการควบคุมหรือ handling เนี่ย ง่ายเสถียร smooth มากๆอันนี้เป็นจุดเด่นเลยเมื่อกี้ออกไปสภาพหลังฝนตกทางลื่นๆทั้งทางดินทั้งทางคอนกรีตบนถนนหลวงไม่มีอาการลื่นไถลให้รู้สึกเลยอันนี้คือจุดเด่นมากๆเลยของ พี จี วัน นะครับ ในส่วนเครื่องยนต์ครับการตอบสนองยังคงนุ่มนวลครับจากเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยสิบห้า ซีซี แล้วก็ feeling ในการเหยียบ เปลี่ยนเกียร์ shift เกียร์เนี่ยก็ยังรู้สึกมีน้ำหนักและก็ยังหน่วงอยู่เพราะว่าเขาใช้แบบเกียร์โยงนะครับอันนี้ก็จะมีผลเล็กน้อย ควบคุมได้ง่ายรถเล็กรถเบาทรงตัวดีคืออยากจะเล่นอะไรกับเขาเนี่ยไม่ต้องคิดเยอะครับ ทั้งทางดำทั้งทางดินทรงตัวได้ดีมากและยังคงคอนเซปต์ของความเป็น พี จี วัน ที่ดีเอาไว้ที่เพิ่มเติมเข้ามาก็คือในส่วนของเบรก ABS หน้ายาง pattern บล็อกยางที่มันจับพื้นได้ดีขึ้นและก็อีกอันหนึ่งก็คือมิเตอร์ที่เป็น แอล ซี ดี ครับอันนี้ก็จะแปลกตานิดนึงนะ มีฟังก์ชันการใช้งานที่หลากหลายขึ้นในขณะที่อาจจะมีพื้นที่ในการรับข้อมูล ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็ต้องปรับตัวทำความคุ้นชินซึ่งเขาก็ตั้งองศาให้มันสามารถมองได้ง่ายแล้วแหละนะครับก็เป็นความทันสมัยไฮเทคอ๋ออีกอันหนึ่งที่ผมบอกไว้ก็คือในส่วนของ port สำหรับการ service รถนะครับตรวจสอบการทำงานซึ่ง พี จี วัน ไม่มีอิเล็กทรอนิกส์อะไรซับซ้อนครับในส่วนของการตรวจสอบของศูนย์บริการเนี่ยก็จะมีสองอย่างคือหนึ่งคือระบบ เอฟ ไอ ก็คือหัวฉีดนะครับการทำงานของหัวฉีดและอย่างที่สองที่เพิ่มขึ้นมาก็คือการทำงานของระบบ ABS ที่เข้ามาควบคุมระบบเบรกนั่นเองครับ สรุปได้ว่า พี จี วัน สองพันยี่สิบห้า นะครับ เปิดตัวมาพร้อมกับอุปกรณ์ที่อำนวยความสะดวกในการใช้งานได้ ง่ายขึ้นสำหรับช่างบริการ การให้ข้อมูลที่ดีขึ้นจากมิเตอร์เรือนไมล์ แล้วก็ความปลอดภัยที่เพิ่มขึ้นจากยางและระบบเบรก ABS ในราคาที่ ถูกลงกว่าเวอร์ชันแรกอีกนะครับมีอุปกรณ์ตกแต่งที่ทาง Yamaha เนี่ย support สำหรับสายเติมสายเติมที่อยากจะ ใช้งานในสไตล์ของตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็น city ไม่ว่าจะเป็น track หรือไม่ว่าจะเป็นสายแคมป์นะครับสามารถที่จะ adapt เรื่องของการติดตั้งอุปกรณ์เพื่อการใช้งานได้ในแบบที่เราชอบนะครับการรับประกัน ห้า ปีหรือ ห้าหมื่น กิโลเมตรอันนี้ยังได้จัดเต็มกับ Yamaha ทุกคันนะครับโอเคสรุปสั้นๆกันแค่นี้ก่อนถ้ามีเวลาน่าจะได้ลากยาวๆวันนี้ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยลากันไปก่อนเท่านี้สวัสดีครับ